Isuzu Teletech Driving Contest จี พี เอส อัจฉริยะ ยอดประหยัด ยอดปลอดภัย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผู้เข้าแข่งขันมากกว่า เจ็ดร้อย ท่าน รวมระยะทางมากกว่า หก ล้านกิโลเมตร การแข่งขันที่ตอกย้ำความเป็นผู้นำ กับ Isuzu Teletech เวอร์ชันใหม่ เทคโนโลยี จี พี เอส อัจฉริยะ ด้วยสุดยอดฟังก์ชันที่เหนือชั้นยิ่งกว่า วิเคราะห์ได้อย่างตรงจุด ช่วยพัฒนาทักษะการขับขี่ให้ประหยัดและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ท้าทายกว่าทุกครั้ง เข้มข้นยิ่งขึ้น พิเศษ เช็คข้อมูลได้ในระหว่างการแข่งขัน รู้อันดับ รู้คะแนน รู้อัตราประหยัดน้ำมัน รู้จุดแข็ง จุดอ่อน พร้อมแนะนำพฤติกรรมที่ควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และนี่คือสุดยอดนักขับ Isuzu Teletech ทั้ง สามสิบ ท่านที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ รุ่น จี เอ็กซ์ แซด รุ่น เอฟ เอ็กซ์ แซด และรุ่น เอฟ วี เอ็ม แชมป์คนใหม่จะเป็นใคร ร่วมลุ้นไปด้วยกัน และอย่าพลาดติดตามการประกาศผล แชมป์ยอดนักขับ Isuzu Teletech สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบห้า ธันวาคมนี้ พร้อมกิจกรรมชิงรางวัลมากมายได้ทาง Facebook Isuzu Trucks Thailand Isuzu Teletech Driving Contest จี พี เอส อัจฉริยะ ยอดประหยัด ยอดปลอดภัย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า